สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ทำกับข้าวอีกแล้วนะครับผม ทำกับข้าวอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นต้ม กระดูกหมูอ่อนนะครับผม หมูอ่อนแล้วก็เนื้อด้วยนะครับผม ก็จะต้มใส่ผักกาดดองนะครับผมนะครับผม ทำกินเองนะครับผมทำกินง่ายๆนะครับผม นี่ครับผม ซื้อหมูซื้ออุปกรณ์มานะครับผมก็ทำไม่นานนะครับผม ทำไม่นานนะครับผม ต้มจืดกระดูกหมูนะครับผม มีเนื้อด้วยนะครับผมไม่ใช่แต่กระดูกอย่างเดียวนะครับ กระดูกอ่อนนะครับผมกระดูกอ่อนนะครับผม นะครับผม โอ้หอมครับผมหอมน้ำซุปนะครับผม หอมมากเลยนะครับผม เดี๋ยวปุ๊บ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 แล้วนะครับผม รอผักกาดดองใส่นะครับผม ก็ใครมีเวลาก็ ทำตามได้เลยนะครับผมก็ซื้ออุปกรณ์มาเตรียมไว้นะครับผมแต่ก็ทำไม่นานนะครับผมทำไม่นานนะครับผม ซื้อกระดูกอ่อนหมูมานะครับผม นี่ครับ ก็ทำไม่นานนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็เอาผักกาดดองใส่แล้วนะครับผม ผมนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับนะครับผม ครับผมนี่ก็จะเป็นผักกาดดองนะครับผม ทำเป็นน้ำซุปเลยก็ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมนะครับที่รับชมนะครับผม ผักกาดดองใครชอบก็ใส่เยอะๆนะครับผม ทำกินเองก็ได้เยอะกินเยอะนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น ต้มจืด กระดูกหมูอ่อนผักกาดดองนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับผม นี่เลยนะครับผม ทำกิน ได้หลายมื้อนะครับทุกท่านนะครับผมทำกินทีเดียวนะครับผมทำทีเดียวนะครับผม หลายมื้อทีเดียวเลยนะครับผม นี่ครับผม นะครับนะครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นต้มจืดผักกาดดองนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับผม นี่ก็ หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับดูน้ำซุปนะครับดูสีสันน้ำซุปนะครับผม ดูนะครับผม ก็รอให้เดือดนะครับผม นะครับผม รอให้เดือดนะครับผม ที่ทำก็ทำง่ายๆนะครับผม ซื้ออุปกรณ์มานะครับผมซื้ออุปกรณ์มาเตรียมไว้นะครับผม ก็จะทำไม่นานนะครับผมทำไม่นานนะครับผม ต้มหมูให้สุกแล้วก็ผักกาดดองใส่นะครับผม ก็มีพวกไป พริกไทยนะครับผมแล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆนะครับผมเครื่องปรุงนะครับผม วิธีทำก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผมพี่ถูก ใส่พริกไทยด้วยนะครับผมจะได้หอมนะครับผม หอมน่าทานนะครับผม ครับดูเลยนะครับผมกระดูกหมูอ่อนนะครับผม ก็ติดเนื้อนะครับผมกระดูกหมูอ่อนนะครับผมติดเนื้อนะครับผม น้ำกำลัง เดือดนะครับผมนี่ดูดูน้ำซุปนะครับโอ้โหน่าทานมากๆนะครับสีสันนะครับผม สีสันของน้ำซุปนะครับผม เพื่อนๆท่านใดเห็นก็ทำตามได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผม ซื้อทำหม้อใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับผมกินลายมื้อนะครับผมก็อุ่นไว้นะครับผม จะเอามากินก็อุ่นนะครับผมอุ่น นะครับผม ก็รอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือดนะครับผม นี่ครับผม เพื่อนๆท่านใดเห็นก็ทำตามได้เลยนะครับผม จิบกินนะครับผมทำกินเองนะครับผมได้กินเยอะนะครับผม ก็ซื้อเขากินก็อร่อยอยู่นะครับแต่ก็ได้กินน้อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวยากหมากแพงนะครับผม จะได้กินน้อยนะครับผม ถ้าทำกินเองได้กินเยอะนะครับผมซื้อไม่เท่าไหร่นะครับผมซื้อ หมูซื้อผักกาดดองมานะครับผมไม่เท่าไหร่นะครับผม จะได้หม้อใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับผม คนเขาทำขายเขาก็อยากได้กำไรนะครับผม เขาก็ให้ สมมาพอควรนะครับผมให้สมมาพอควรนะครับผม มาให้น้อยไม่ให้เยอะนะครับให้พอดีพองามนะครับผม ก็รอน้ำเดือดนะครับผมรอน้ำเดือดนะครับผม นี่ครับผม ดูน้ำสีสันน้ำซุปนะครับผม นี่ก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับผม รอน้ำเดือดนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม นี่นะครับผม เริ่มเดือดแล้วนะครับ ปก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 แล้วนะครับผม นี่ครับผม ต้มกระดูกหมูอ่อนนะครับผมใส่ผักกาดดองนะครับผมดูน้ำนะครับผม ก็ใช้ไฟมาแรงนะครับผม ไฟแรงนี่ก็จะสุกไวหน่อยนะครับผมก็จะไม่ค่อยอร่อยนะครับผม นี่ครับผมกดแล้วนะครับกดปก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 เริ่มแล้วนะครับผม นี่ครับผม ใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมไฟอ่อนๆนะครับผมก็ทำกินเองนะครับผม ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับผม นี่ครับผม ดูน้ำฟดแล้วนะครับผมเดือดแล้วนะครับผม ปุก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 ขึ้นแล้วนะครับผม นี่ก็ถ้าจะรับประทานก็รับประทานได้แล้วนะครับผมเพราะว่าหมูก็สุกไปแล้วนะครับผม นี่ครับผม ก็จะให้สุกอีกหน่อยนะครับผมดูน้ำเดือดนะครับผมโอ้ยนะครับผม ทำทานได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผม ใครมีเวลานะครับผมถ้าไม่มีเวลาก็ซื้อเขากินนะครับผม นี่ครับผม ทำเยอะนะครับผมทำเยอะนะครับกินหลายมื้อนะครับผมกินหลายมื้อนะครับผม ไม่ได้กินมื้อเดียวนะครับผม ก็ทำมาเป็นทำเป็นน้ำซุปได้เลยนะครับผม ถ้ามีกับข้าวอย่างอื่นแล้วก็มาตักเป็นน้ำซุปได้เลยนะครับผมน้ำซุปได้เลยนะครับผม นี่ครับผม ก็จะทำเป็นน้ำซุปได้เลยนะครับผม ต้มกระดูกหมูอ่อนนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง ChamaAir ชาแนล ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมมาให้ได้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็จะเป็นทำคลิปกินนะครับผมทำคลิปกับข้าวนะครับผมนี่ครับผม ทำคลิปกับข้าวนะครับผม นี่ครับผม น่ารับประทานนะครับผมน่ารับประทานนะครับผม ทานมากๆนะครับผมหมูเยอะนะครับผมทำกินเองนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมหมูเยอะนะครับผมน้ำเดือดแล้วนะครับพุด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 เลยนะครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมเห็นคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ที่รับชมช่อง ChamaAir ชาแนล นะครับผม คลิปทำกับข้าวนะครับผมทำกับข้าวนะครับผมก็ เป็นวิธีทำนะครับผมวิธีทำความรู้ด้วยนะครับผม ใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับผมก็รับชมได้เลยนะครับผมรับชมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณนะครับ